สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูทุ่งนา น้ำ2 วันนี้ฝนไม่ตกน้ำลดลงหน่อยนะ ดูรอยคราบที่คะนา นะคะรอยคราบน้ำลงนะคะ ฝนก็ไม่ตกแต่มันก็ท้องฟ้าเตรียมตกตลอดเวลานะ ได้ยินว่าเขาบอกจะมีพายุลูกใหม่มานะ พายุนี้ก็ชื่อแปลกๆนะคะ ที่พี่ต้อยอ่านเจอชื่อหมาเหล่า หมาล่าก็ไม่หมาล่าสงสัยหมาล่ากลัวโดนกิน <laughs> ให้ชื่อหมาเหล่านะคะ นี่ค่ะก็จะเข้า ไม่รู้ว่าจะตกเยอะอีกป่ะนะเพราะว่าก็เป็นห่วงนะคะ ตกมา ตอนนี้น้ำมันก็จากเหนือก็เริ่มไหลลงมาแล้วนะคะ จังหวัดนนท์ก็เริ่มท่วมบ้างแล้วบ้านที่อยู่ ริมแม่น้ำ ค่ะพี่ต้อยก็ส่งกำลังใจให้นะคะ บ้านที่อยู่ริมน้ำหรือจังหวัดที่น้ำท่วมนะคะแต่หน้าบ้านพี่ต้อยนี่ทุ่งนาก็ ดูปลาขึ้นเต็มเลยค่ะ น้ำมานี่ปลา หย่อนเบ็ดติดนะคะเนี่ยปลาหมอปลากระดี่ ปลาช่อนก็มี นะคะเพราะมันมีลูกคอกต้องมีแม่แหละ ดู อยู่กับธรรมชาตินะคะสูดอากาศยามเย็น ชื่นใจเนี่ยนกกวักเขาอยู่กอซุ้มนู้นนะคะนะคะ สุดต้นไม้อ่ะนั่นแหละค่ะนกกวักอยู่ได้ยินเสียงร้อง ตอนนี้ก็5 โมง พี่ต้อยก็มาเดินสูดอากาศวันนี้พี่ต้อยก็ไปทอดกฐินมานะคะทอดกฐินก็คือออกพรรษาแล้วทุกวัดก็ต้องรับกฐิน นะคะ ทุกวัดพระท่านก็ต้องรับกฐินพี่ต้อยก็ทอดแถวบ้านพี่ต้อย <laughs> ตอนนี้ก็ ทำบุญ ตอนนี้ก็พูดถึงว่าพี่ต้อยร้องเพลงพี่ต้อย สนุกเฮฮาแต่พี่ต้อยก็มี ก็กุ้มใจนะคะ <laughs> กุ้มใจลูกค้านะคะที่บริษัทปิดพี่ต้อยก็เครียดนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบริษัทจะปิดเราก็สงสารลูกค้านะคะ แต่ว่าก็ปิดอะเราก็จะทำยังไงได้แต่มีกองทุนนะคะ กองทุนเขาก็ดูแลแต่ว่ามันก็ไม่อยากให้ปิดนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็เดือดร้อนนะคะ ค่ะวันนี้พี่ต้อยก็พามาเดินทุ่งนารับลมยามเย็น เดี๋ยวร้องเพลงสูดอากาศบริหารปอด คลายเครียดด้วย <laughs> ดูปลาด้วยค่ะดูปลากระโดด นะคะ ดู ไข่แต่คะนานี่พี่ต้อยเจอเปลือกหอยเยอะนะ แต่ว่ามันเป็น หอย ใช่หอยเชอรี่ไหมหรือนกจิกขึ้นมากินบนบกพี่ต้อยวิเคราะห์แล้วนะ หอยไม่ต้องเดินขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ย หอยไม่ได้จะเดินขึ้นมานะเนี่ย ต้อยเนี่ย พี่ต้อยว่านกอะจิกขึ้นมากินบนนะเนี่ยค่ะกินแต่ตัวเนี่ย ไม่มีมีแต่เปลือกตัวไม่ตัวหายหมด เขาจะจิกขึ้นมากินบนฝั่งอะ นี่เขียดก็ร้องระงม ปลาหมอปลากระดี่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเปลือกหอยเยอะเลยอ่ะ ต้อยเขี่ยลงไปก็มี เนี่ยวิเคราะห์อย่างนั้นดีกว่านะคะ ง่ายดี หน้าหนาวก็ตอนนี้เดือนตุลาเป็น ออกพรรษาก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็ บางที่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็อากาศดี ถ้าไม่มีโควิดคนก็คงเริ่มไปเที่ยวกลับบ้านนะคะ ค่ะ ไปหาที่พักผ่อน ไปสัมผัสความหนาว <laughs> นะคะ เดี๋ยวปลายฝนต้นหนาวนี่พี่ต้อยอยากร้องเพลง สาวอุบลรอรักนะคะ ค่ะ ของต่ายอรทัยเวอร์ชั่นต่ายนะคะ เดี๋ยวร้องเพลง สาวบางบัวทองรอรักค่ะ <laughs> นะคะ ฟังกัน ร้องตอนนั้นพี่ต้อยเคยร้องไปครั้งหนึ่งแหบนะคะ เสียงแหบ แต่วันนี้ไม่แหบ ตั้งแต่ปิดหน้ากากมาพี่ต้อยไม่ค่อยได้เป็นหวัดนะ พี่ต้อยไม่เคยที่เสียงแหบ เพราะว่าหนึ่ง หรือว่าเราปิดแล้วมัน เชื้อโรคมันไม่เข้าไง มันก็ดีไปอย่างนะ <laughs> โควิดมาก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น แต่ถ้าเราก็อย่าประมาทนะคะ เราต้องดูไว้โควิดมันก็สามารถติดได้ตลอดเวลานะคะ มันก็ยังไม่ไปจากเรา มันก็อยู่กับเรา เดี๋ยวมาฟังสาวอุบลรอรักนะคะ ยามเย็นๆนะคะ ดูพระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ดูฟังเสียงเขียด ดูปลาโดด ดูหอยเชอรี่นะคะ ฟังสาวอุบลรอรักค่ะ เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่เคยลึก เดี๋ยวพี่ต้อยร้องใหม่ดีกว่า เริ่มเลยนะคะ เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้วาวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณมันเหลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือ สุขเหลือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผัน สิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล ฮักบ่จริง ทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคุณ นี่แหละนาใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาว พี่คงลืมสาว นนท์แล้วนะ ค่ะ พี่ต้อยก็มาบริหารปอดนะคะ ส่งความสุขให้ทุกคนปลายฝนต้นหนาว ค่ะ อย่าลืมสาวนนท์นะคะ สาวบางบัวทอง <laughs> ค่ะ ก็มาทักทายกันสนุกสนุกมีความสุขนะคะ ก็คลายเครียดนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มีความสุขนะคะ ปลอดภัยจากโควิดนะคะ Thank you for watching. Bye. ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บายค่ะ สาวบางบัวทอง โอเคนะคะ พามาดูทุ่งนา บาย